มองให้เห็น มองให้ออก มองให้ชัด พุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เพียงแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บุตรภรรยาสามีทรัพย์สมบัติจักมีแต่ที่ไหน เพราะสิ่งเหล่านั้นก็อยู่กันชั่วคราว ดูปู่ย่าตายาย ดูสถานที่ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก ก็ไม่มีอะไรที่จะถาวรแม้แต่อย่างเดียว แม้แต่ร่างกายสังขารของเรานี้ ตั้งแต่วันที่เราเกิดก็ยังไม่มีแม้แต่วันเดียวที่เราจะต้องหยุด การเจริญเติบโตหรือหยุดแก่ ฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชั่วคราว พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่น ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ที่อยู่กับเรา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ หรือแม้แต่ด้านจิตใจคนก็ตาม โยมลองดูซิว่าลูกหลานเราเมื่อตอนเล็กๆเราก็อบรมเขาได้ ว่าเขาได้เตือนเขาได้ แต่เมื่อเขาโตถ้าเขามีคุณธรรมเขาก็จะเชื่อเราตลอดไป แต่เมื่อเขาโตตามบุญตามกรรมเมื่อโดนสิ่งต่างๆมากระทบ เขาก็ย่อมเป็นไปตามกรรมที่เขาทำมา ก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการแปรปรวน ให้เราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ ไม่เป็นไปดังใจเราตลอด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่บุคคลแม้แต่ตัวเราเอง เราจะไม่หล่อไม่สวยอยู่อย่างนี้ สักวันหนึ่งเราก็จะต้องเป็นกระดูกธาตุก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไป ดูจากที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ท่านบอกว่า อย่าไปยึดมั่นถือมั่นร่างกายสังขารสิ่งของ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดมา ชั่วคราวแค่นั้นเอง คนอายุมากก็ถือว่ามีบุญได้อยู่กับลูกกับหลาน ให้ลูกหลานได้บูชา ทำความดีเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร แต่บุคคลที่มีอายุน้อยก็เป็นการโชคดีอย่างหนึ่ง ที่ว่าจะได้ไม่ต้องอยู่ถึงฟันหักหนังเหี่ยวกินอะไรไม่ได้ ต้องมีคนดูแล ถ้าอายุ พอสมควรแล้วไปเกิดใหม่ ก็จะไปเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือบางคนอยู่ยัน90อยู่ยัน100ก็ต้องไปทุกข์ทรมานกับการกินไม่ได้ไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นไม่ว่าจะอายุสั้นอายุน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เราเกิดมา ยามใช้ชีวิตในโลกนี้ วัยเด็กก็ใช้ให้คุ้มค่า วัยกลางคนก็ใช้ให้คุ้มค่า วัยแก่วัยชราก็จะให้คุ้มค่าตามวัย สนใจสิ่งต่างๆในโลกตามวัยชีวิตเราก็จะมีความสุขความสงบความร่มเย็น ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นเองให้มีที่พึ่งไว้เจริญพร